ไข่อันนั้นโงกอันนี้ดิน อันนั้นไข่บานสี่สิบบาท
สอง
โงกบานสิบบาท
มันมีไหวนะยาย
ห่วยไว้ขึ้นรถไปเบิดเมื่อกี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ตัดมามื้อเช้านี้
วันนี้ป้าตุ๊กพาเลาะนะคะก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บ้านคำแหววนะคะเพื่อน
ลูกคนทานแล้วมันมือนั่งพัดไปก่อน
นี่เด้เห็ดจุ่ม
ๆ มาดูเห็ดค่ะ เห็ดเขาเพิ่งเก็บขึ้นมานะคะ
เออเห็ดไข่อันนั้นล่ะ
อันนี้ให้ดินบ่นะ
แม่ขา
นี่เด้เห็ดดินล่ะ
เดี๋ยว
แม่ขามีเห็ดอะไรบ้างอ่ะอธิบาย
เอ
กองเท่าไหร่คะเห็ดดินน่ะ
แล้ว
กล่องละเศร้าสามกล่องห้าสิบจ้ะ
โอ้ยของสาว
เออ
อธิบายแล้ว
อันนี้มันมันมันเห็ดอันนี้เห็ดหนังปลาดุก
อ่าอันนี้ว่าสิลดนะ
ซื้อเห็ดมาหาเห็ดมึงเอาเลย
แม่อันนี้ไม่ลดเหรอเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันเต็มเลยได้แล้วลดสิบบาทก็ได้อ่ะ
โอ้สามกองห้าสิบเอานี่มันหนึ่งใหญ่
แม่นจ้ะ
ฮะ
เบิ่ง
ยายรับให้หนูดี
ลดได้เท่านั้นล่ะเพราะว่าแม่ก็ซื้อเขา
เออ
จ้า
ไม่มีงากนะแม่นะ
ไม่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 ขายง่ายเสียดาย
โอ้ย กระโปรงเลยเนาะ
ฮะ
ซื้อเห็ดมาหาเห็ดมา
ลูกค้าก็มาซื้อนะคะ
มาเสื้อเห็ดมา
เออไปเอาไปไอติมไป
ลูกค้าก็มาซื้อเห็ด เห็ดขายดีมาก
เอาไปสั่งเลยไปสั่งเลยไปสั่ง
มีเยอะกว่านี้อีกนะคะ
ตัวจุ่มๆกับบ่มีได้บ่นาย
เลย นู่นกินอยู่นู่น
มี
เออ
ก็เป็นเห็ดที่เก็บมาจากป่าข้างๆนี้นะคะจาก
มันเป็นกล่องละห้าสิบ
เอ่อ
เพื่อกันนะบอก
นั่นเด้จูมมัน
บ้านนาเรานะคะ
เออมา
เลยไปหน่อยนึงก็จะขึ้นเขาภูพานแล้วนะคะ
อันนั้นเราก็อันเท่าไหร่ก็เฮ้ยไม่ลดให้ซาวบาท
ไม่ได้นะ ลดห้าบาทขาดทุน
อยากนี่คือนี่ก็ให้มาชม
ขายดี
อย่ามาถามหายาย
ชื่อสด
ถามหาหนู
ถ้าจะได้อีกก็มีได้สิกล่องให้
คนพอตัวไปจุ่มๆโอ้ยมาก
มันเอาเอาเอาไปโลบ่ดีบ่
โลกนะ
ร้อยหกสิบ
เพราะว่าโลอันนี้ห้าสิบบาทมันแม่เอาแต่แบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวมากองให้
สามกล่องห้าสิบเออ
อ๋อ
เออไม่เป็นกล่องห้าสิบ
เพราะอันนี้กองห้าสิบเด้
นี่เดี๋ยวจ่าสาว
รูปนี้เศร้าสามอันห้าสิบ
เอาเป็นโล่ทางนั้นได้เอาเป็นโล่ให้ล่าเอาลูกปืนให้ลาวเนาะเอาดอกอันนั้นออกมา
จ้า
เอาดอกบาทออกไปเอาไอติมให้พ่อก่อนไปเขา
ไป
เดี๋ยวก่อนนะค
จะได้กินรอ
คือว่าเอาอันนั้นมันลงมาให้ยายแต่ลูก
ะ
ฮะ
ไม่เป็นไร
ไปสั่งเลยพ่อจะกินแบบไหน ไปสั่งเอาให้แม่ด้วยไม่แม่เป็น
สวยงามมากเฮ็ดมาเชิงเฮ็ดเด้อมันจะมากระโปงเฮ็ดมันลึก
อ๋อ อยู่ในกะละมังนี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ
เป็นโลแล้วก็ได้จัง
จ้าเป็นโลมันสิได้ดี
จ้า
เห็ดขายดีนะคะ ซื้อทีนึงก็เป็นกิโลกิโลนะคะ
เอาเชิญทำไมมากระเป๋ายายลงมาล่ะลูก
ยามดอกนะของ โอ้เดี๋ยวคุณจุ๋มไม่นอน
เรามาดูเขา
สวยมากเลย
ขายเห็ดกันนะคะเพื่อนๆ
เอาเครื่องกิโลนี่ก็พอเอากินหมดดอกคุณมัน แกงพำก็มี
โลหนึ่งโลด เอาเครื่องกิโลมันก็กองเดียวเท่านั้นตัว
เจ้าก็ซื้อ
เขาเรียกเห็ดดินเหรอคะแม่
จ้าเฮ็ดดินมันนะ
จ้าเฮ็ดดินเฮ็ดโกล่ะเฮ็ดนาเลเฮ็ด เฮ็ดนาหมองเฮ็ด
อยู่ใส่คะไม่รู้จักไม่รู้จักเก็บอยู่ไหน
ลายเฮ็ด
พ่อก็ยังบูจัก
อะ คุณนาคุณนาอยู่ไหน
อยู่ในเมืองค่ะ
อยู่ในเมืองสกุลกูบะ อยู่ใส่คะ
อ่ะ บันทึกคลิปอยู่
เออ ก็ไม่จูบปานใดก็ได้ดอกเป็นงามๆมานะคะ
จังสี่บ่
จ้านั่นแหละ
สี่บ่
เมื่อนี้ไปเบิ่งไปวัด หน้าเป้าเขียวก็ไม่ได้หลายอ้อนมันคือหลายแก
มันสิได้อยู่บ่ล่ะ
นั่นแล้วเลยผมยังยอดบางกะปูนะอีก
แค่อันอันร้านบ่อหนาให้บ้านพระคำพูลงมาซื้ออยู่นี่สามรถแล้วมื้อนี้นั่น
เออแต่พวกแม่ค้าเขาอ่ะ
มันฮอดเครื่องมันฮอดโลหลายอยู่บ่ละโลนึงนะยาย
โลหนึ่งก็สิบขีด
ทั้งเขามัน
<laughs>
บอมันหลายอยู่บ่ล่ะ
หลายอยู่หลายก็บ่หลายปานใดล่ะวะ
อันนี้มันมันมันฟูตัวอะไร
เดี๋ยวบ่ฮอด
โลเท่าไหร่ก็
ร้อยหกสิบ
ร้อยห้า
ร้อยหก
เนาะแม่เนาะจ่ายง่าย
มีแต่อันโตๆแม่
โอ้ซื้อกับแม่ตลอดเนาะ
เอานั่งใส่ให้
ซื้อตลอดก็ตะไคร้หมดส้มคนขายจะไปสายเขาโลดเลย
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ
มาจากไหนกันเหรอคะ
คนนี้ก็มาจากสกลจ้ะ
ในเมืองค่ะพี่
อ๋อ
ฉันนะยินี่น้องไผ่นาดีนี่มือมือ
เออ
ค่ะ
บ้านเจ้าของบ้านกำพู
ถ้าจ่ายยัง
ค่ะค่ะ
บ้านกำพู
โอเค โอเค ไปไปกินในรถรอ
แต่ลูกนะอยู่สกล
ค่ะ ตั้งใจมาซื้อเห็ดหรือจะไปไหน
จะกลับบ้าน
จะไปดูควายค่ะพี่
ไปดูควาย
<laughs> ที่ไหน ที่ไหน
อันบ่
บ้านผักกำพู
บ้านบ้านพระกำพูน่ะบ้านแม่นี่แหละแต่แม่แล้ว
จะซื้อให้เพื่อนเลี้ยงไว้ให้
โอ
มาแต่งงานอยู่
ที่โน่นค่ะหนู
้
น้องไผ่นาด
ก็เลยลางานกลับีบ้าน
อ๋อ
จ้าลูกสาวน่ะไปอยู่ในเมือง
อ๋อ
ร้อยหกสิบ
เอาอันนี้ก็ร้อยห้าอันนี้ก็น่าจะลดสิบ
<chuckles>
อ๋อ
ก็สองร้อย
เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ
คือสามร้อยเก้าสิบ
ให้แม่ค้าขายเห็ดก่อน
แม่คุณนาย
ละบาท
นะคะ
เอ้ย
ตอนแรกว่าจะสัมภาษณ์
อันนี้แซ่บๆเด้ออันนี้นะเด้อนี่
เป็นสามร้อยพอดี
ว่าจะให้แนะนำว่ามีเห็ดอะไรบ้างนะคะ
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวเพื่อนๆรอก่อนนะคะ
อันนี้ร้อยหกสิบ สองร้อยสี่
สองร้อยสี่บวก บวกเท่าไหร่ก็เอาเมื่อเมื่อกี้บ่ได้ให้โลเลย
เป็นสี่ร้อยพอดีจ้ะ
เอาก็บ่ได้ลดบ่สิบบาทไหนก็ได้ ทำไมหนูก็ลดค่าไอติมหนูเนาะสิบบาท
เอาบ่ต้องลดเดี๋ยวแถมอันนี้เอา
แถม
ขอบคุณค่ะ ลูกเอามาตะโหหินนี่ เดจูฮะซื้อ
อาใจดี
ขอบคุณค่ะ
ส่งให้มาเลยค่ะร่ำรวยร่ำรวย
เออ อ่า
จะไปจ่ายค่าไอติมกันยาย
อ่า
ซื้อแล้วมันจ้า
ห้า เนี่ยเอาไปให้ละโงกนะคะทำไม
ก็เลยแกงนี่สูตรจะมี
แกนี่เอาไปนะโอ้ยลืมบอก
ละ เออมาให้แม่เดี๋ยวอันหนึ่งเด้อ ขึ้นไปหาที่ในผู้นี่แล้วบอกค่ะนี่นะ
จ้า
แล้วก็ลันไป
รถรถจอดหาเห็ดอยู่ข้างบนเยอะเลย เมื่อกี้ผ่านมาทางนี้
เออ
สามสิบ
หาผู้นี่แหละ
เอาแม่
แปดสิบร้อยสิบบาทจ้า
นี่แหละ
อธิบาย ให้เพื่อนๆหนูฟังหน่อย
อธิบายว่ายังไงคะ
เอ่อ มาบอกว่ามีเห็ดอะไรบ้าง
โอ้มีเห็ดระโงกมีเห็ด มีเห็ดอันนี้เห็ดไข่จ้ะ
เฮ็ดกระทงจังบาทนี่จ้าเด็กกูแล้ว
ยี่สิบบาทจ้า
อันนั้นเก้าบาทจ้ะ
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังแน่นี่จ้ะ
อู้มันบ่พอสิได้อธิบายดอก
เฮ็ดอีหยังแน่นี่
<laughs> ขายดี
ค่ะ
ขายดี ขายดี
ยี่สิบบาท
มากๆ
เอ็ดกอ
อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่ค่ะ
เก้าบาทสาม ทาน
มีแต่เห็ดแซ่บๆจ้ะบ่มีเห็ดขมบ่มีเห็ดหื้นจ้ะ รับประกันเลย
อันนี้มันเห็ดหยังนี่ค่ะ
เห็ดเผิงจ้า
<chuckles>
แซ่บบ่
อืม
เท่าไหร่นี่
สองร้อยห้าสิบเห็ดไข่จ้ะ
เอาแกงใส่ร่วมกัน
มีคนมาซื้อเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ
เห็ดไข่จู
ที่นี่ก็เป็นตลาดหมู่บ้านนะคะ ที่บ้าน
บ่เป็นล่ะรับรองว่า
คำแหววนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านผัก
อันนี้ก็เห็ดไข่
พืชผักธรรมชาตินะคะ ปลอดสารพิษค่ะเพื่อนๆ
หม้อไม่มีลูกมันหมดแล้ว
เห็ดก็น่าทานนะคะ มีเห็ดไคเห็ดอะไรต่างๆ
นี่ค่ะ
นะคะ เยอะมากอะ เยอะมาก นอกจากเห็ดแล้วนะคะ ก็มีอะไรนะเนี่ย
แกงก็ได้ปิ้งก็ได้ป่นก็ได้
พริกสดนะคะแล้วก็เม็ดกระบกนะคะเพื่อนๆ
เห็ดละโงกมิตรบาทกล่องละสิบบาท
ป๊าด เห็ด อ่ะ นู่นๆ ลูกค้าเยอะค่ะเพื่อนๆ
เอาอันนี้ดีกว่าลูก
<chuckles> ลูกค้าเยอะมาก เดี๋ยวว่าจะให้ดูอันนี้ด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะมี อะไรนะ ฟักทอง อ้าว ฟักทองแล้วอะไรอีกอ่ะ ฟักเหรอ ลูกกลมๆนี่อะไรคะ ฟัก ฟักที่นี่ลูกกลมๆนะคะเพื่อนๆ ก็ รถ รถก็ผ่านไปผ่านมาก็จอดเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่มีแค่โซนตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ฝั่งตรงข้ามก็มีนะ แล้วก็เนี่ยแบบเห็ดนั้นดอกใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ เห็ดดอกใหญ่มาก เดี๋ยวจะแพนกล้องไปทาง ฝั่งตรงข้ามนะคะเพื่อนๆ นู่นนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีคนจอดซื้อนะคะ เยอะมาก ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหามุมสวยๆ แป๊บหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ